ตัวเท่าไหร่รู้เปล่า แพงอ่ะ60 บาท แพงไหมตัวเดียวแล้วเนี่ย แต่ด้วยความอยากกินเนี่ย60 บาทนี่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งชุดนี่นะ <laughs> ฝากกดไลค์กดเลิฟให้ด้วยนะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยน้ำเชื่อมเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายต่างหากนะ35 บาท อันนี้ สะเดาเนี่ยกำละ20ทั้งหมดเนี่ย100 กว่า150พอ160เลยเนี่ยจำไม่ได้ แต่ด้วยความอยากกินนะเรา ก็เลยซื้อมา อร่อย แกงส้มก็อร่อยนะแกงส้มหมดแล้วเนี่ยหมดถ้วยแล้ว อิ่มมากเลย ปลาดุกกินไม่สุภาพมุมมามก็ขออภัยนะคะ <laughs> เอาก้างออกกัน ก้าง มันมีก้างน้อยนะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณนะคะป้าปุ๊ย่าเหลียว เราขออนุญาตไปเอาน้ำหน่อยนะคะ ไปเอาน้ำแล้วก็ล้างมือ กินแกงส้มให้หมดนะ ขอบคุณนะคะท่านหมื่นท่านหมื่น อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันท่านหมื่น <laughs> ท่านหมื่นไปไหนละ เอเคมีหนังไหมเนี่ยวันนี้เอเค เคพี่เข้าไปจอดทักแล้วก็จอดนะนอนฟังอยู่นะเผื่อนินทา เผื่อเอเคนินทาอ๋อยังไม่มี ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณประสงค์มากินข้าวกันนะคะ วันนี้ทำเมนูแกงส้มกุ้งสดนะคะ สูตรเด็ดเลยใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ แกงส้มหมดถ้วยแล้ว เป็นเมนูกินกลับนะคะไม่ได้กินข้าวเนี่ยข้าวยังไม่ได้กินเลย ท่านหมื่นท่านหมื่น ท่านหมื่นอาบน้ำ ท่านหมื่นบอกเก๋เขาจะอาบน้ำกัน พี่ยังไม่ได้กินข้าวนะเนี่ยท่านหมื่น ยังไม่หายป่วยแต่งนิยายไม่ไหว เป็นอะไรเนี่ย ทำไมป่วยกันเยอะ <laughs> มาค่ะ นี่นะคะปลาดุกปลาดุกดูดิตัวใหญ่นะเนี่ยดูหัวดูจากหัวแล้วรู้เลย เดี๋ยวเรา ไม่กินข้าวแล้วไม่กินข้าวเดี๋ยวเราไปเอาผลไม้มา เอาผลไม้มากินกันดีกว่า <laughs> อีกแป๊บหนึ่งนะคะขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งค่ะรอท่านหมื่นก่อน ท่านหมื่นยังมาทักยังไม่ถึง10เลย <laughs> ท่านหมื่นบอกพี่เก๋ <laughs> หยอกหยอกนะคะหยอกหยอก นี่นะคะเก็บอันนี้กินไม่หมด เก็บเวลาไว้ ทำอย่างอื่นก่อนไปกินผลไม้ก่อน อันนี้เหลือไว้กำครึ่งนะคะ เก็บไว้นะคะไม่ได้เหลือนะคะไม่ได้เหลือเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ